ศิลปินอะไรเล่นแบบนี้ปะสิ
เออ หีเขียว
ศิลปินหีเขียว เล่นอะไรไม่รู้จักกาลเทศะ ไปเด้าใส่ทำไมตรงนี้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 น่ะ
เออ ตรงไหนนะ ตรงไหนนะ
ตรงนี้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  ตรงนี้ตรงนี้อุ้ย พ่อหนูขอโทษค่ะ
อย่ามาเดาใส่แม่ที่ละลูก
อะ
แม่กี่เดียดหี
อีเบีย เอา อีบีก
อย่างคะ กูโมโห อุ้ยลืมตัว คนหลายตัวเนี่ย
เจ้าเป็นเกย์บ่ยาย เจ้าเป็นเกย์
อย่ามาแหวง
เจ้าเป็นเกย์
อย่ามาแหวง
เอ้า ข่อยก็ต้องฮู้เด้นี่
กูไม่ได้เป็นเกย์
เจ้าเป็นกระเทยบ่
เป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิง ผู้หญิงผมสั้น
ผู้หญิงมีจู
มีจู โอ้ย อีหมอ